รายการบ้านธัมมะ เป็นรายการทั่วไป เหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
สวัสดีครับ นี่คือรายการบ้านธัมมะนะครับ เราพบกันที่นี่เวลาเดียวกันนี้กับผมธนากร นรวชิรโยธิน รายการของเราได้รับการสนับสนุนเนื้อหาที่ดียิ่งเป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับ โดยมูลนิธิศึกษาและเผยแพร่พระพุทธศาสนา ในสัปดาห์นี้นะครับ เราได้นำเนื้อหาการสนทนาธรรมที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า เนื่องในวันพ่อแห่งชาติ ซึ่งเนื้อหาการสนทนาธรรมที่นี้ทุกครั้งนะครับก็จะย้อนกลับมาหาคำว่าธรรมะ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นในการศึกษาพระธรรม ถ้าไม่มีความเข้าใจถูกต้องว่าธรรมะหมายความถึงสิ่งใด การศึกษาธรรมะที่จะมีความเข้าใจถูกต้องลึกซึ้งตามลำดับ ก็เป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ครับ และเนื้อหาการสนทนาธรรมที่น่าสนใจเป็นหัวข้อในวันนี้นะครับ ก็คือเรื่องของปฏิจจสมุปปาทะ เพราะฉะนั้นคำศัพท์ธรรมะวันนี้นำเสนอคำว่าปฏิจจสมุปปาทะครับ ปฏิจจสมุปปาทะหมายถึงสภาพธรรมะที่ต่างก็เป็นปัจจัยซึ่งกันและกัน อาศัยกันและกันเกิดขึ้นเป็นไปครับ ส่วนเนื้อหารายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้น ไปติดตามชมได้เลยครับ
นี่ก่อนที่เราจะเริ่มสนทนาในวันนี้นะคะมีเวลาเพียงเล็กน้อยเนี่ยก็ขอกราบเรียนเชิญท่านอาจารย์สุจินต์บริหารวนเขตประธานกรรมการมูลนิธิศึกษาและเผยแพร่พระพุทธศาสนาได้กรุณา กล่าวนำค่ะกับท่านผู้ฟังมาที่ชุมนุมในที่นี้ด้วยค่ะกราบขอบคุณค่ะ
ค่ะ ก็คงไม่ลืมนะคะธรรมะเป็นสิ่งที่ลึกซึ้งอย่างยิ่งเพราะเหตุว่า ทุกขณะเป็นธรรมะ ไม่ต้องไปหาที่ไหนเลยนะคะแม้แต่เดี๋ยวนี้ก็เป็นธรรมะแต่ความลึกซึ้งของสภาพธรรมะที่มีจริงในชีวิตประจำวันนี่ค่ะถ้าไม่ได้ฟังพระธรรมโดยละเอียดนะคะโดยเข้าใจจริงๆก็ไม่สามารถที่จะเห็นความลึกซึ้งของธรรมะได้ ก็ดูเผินๆเหมือนเป็นสิ่งธรรมดานะคะแต่ว่าทุกคำเนี่ยค่ะถ้าไตร่ตรองก็จะทำให้สามารถเข้าใจว่าเราเข้าใจสิ่งที่ได้ยินได้ฟังวันแล้ววันเล่านะคะบ่อยๆเรื่องของสิ่งที่มีจริงทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยแค่ไหน และถ้าเป็นคำถามให้คิดเนี่ยนะคะก็อาจจะทำให้เราเนี่ยเริ่มเข้าใจความละเอียด เช่นถ้าถามนะคะว่า คำที่ว่าทุกสิ่งที่มีจริง เป็นธรรมะ กับธรรมะคือสิ่งที่มีจริงๆ แค่นี้ค่ะ เหมือนกันหรือเปล่า หรือความเข้าใจละเอียดขึ้นอย่างไร เช่นถ้าคนที่ไม่เคยฟังธรรมะเลยนะคะ จะให้เขารู้ได้ยังไงว่าธรรมะคืออะไร ก็บอกว่าธรรมะคือสิ่งที่มีจริงๆ พอที่จะเข้าใจได้นะคะ สิ่งที่มีจริง แต่ก็ต้องคิดว่าเดี๋ยวนี้มีสิ่งที่มีจริงๆหรือเปล่า เมื่อเดี๋ยวนี้มีสิ่งที่มีจริงๆนะคะ สิ่งนั้นแหละเป็นธรรมะ นี่ก็เป็นความเข้าใจในเรื่องของการฟังว่าธรรมะคืออะไร แต่ว่าเวลาที่ศึกษาและฟังต่อไปนะคะ ถ้าเราจะเปลี่ยนเป็นสิ่งที่มีจริงเดี๋ยวนี้เป็นธรรมะ แทนที่จะบอกว่าธรรมะคือสิ่งที่มีจริง แต่บอกว่าสิ่งที่มีจริงเดี๋ยวนี้เป็นธรรมะ ความเข้าใจต่างกันไหมคะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างธรรมะคือสิ่งที่มีจริงเนี่ยเป็นปริยัติ ให้เราเข้าใจความหมายของคำ เวลาที่ใช้คำว่าธรรมะคืออะไร มิฉะนั้นแล้วเราก็จะพูดคำที่เราไม่เข้าใจ แต่ถ้าบอกว่าธรรมะก็คือสิ่งที่มีจริงทุกขณะ คนที่ฟังเผินนะคะ ก็รับไปสิ่งที่มีจริงทุกขณะ แต่ถ้าไตร่ตรองนะคะ อะไรกำลังมีจริงขณะนี้ เห็นมีจริงๆ เป็นธรรมะ แต่ก็ยังไม่เคยคิดไม่เคยเข้าใจเลยว่าเป็นธรรมะ ต่อเมื่อไหร่นะคะ ที่ระลึกได้ว่าเห็นขณะนี้เป็นธรรมะ เริ่มเข้าใจแล้วนะคะว่าธรรมะอยู่ที่ไหน ได้ยินขณะนี้เป็นธรรมะ ก็เริ่มรู้ลักษณะที่ได้ยิน เพราะว่าได้ยินมีจริงๆ แล้วก็เริ่มเข้าใจว่าได้ยินนี่แหละเป็นธรรมะ ไม่เหมือนกับฟังขั้นปริยัติว่าทุกอย่างเป็นธรรมะ ธรรมะคือสิ่งที่มีจริง แต่ก็ยังไม่ถึงแต่ละลักษณะว่าเห็นเดี๋ยวนี้กำลังเห็นเนี่ยค่ะ เป็นธรรมะ ได้ยิน ขณะที่ได้ยินเกิดขึ้นนะคะ เป็นธรรมะ จากไม่ได้ยินแล้วก็เกิดได้ยิน แล้วได้ยินหายไปไหน ไม่เคยคิดเลยค่ะ ว่าได้ยินขณะนี้นะคะ เกิดขึ้นได้ยินแล้วก็หมดไป แล้วก็ไม่กลับมาอีกเลย แต่ก็ไปสนใจในเรื่องราวของสิ่งที่ได้ยิน เพราะฉะนั้นก็ไม่สามารถที่จะเข้าใจความจริงของธรรมะว่าจากไม่มีก็เกิดมีแล้วก็หามีไม่ เพราะฉะนั้นความละเอียดของธรรมะก็คือว่านะคะ ฟังแล้วก็ค่อยๆเข้าใจธรรมะที่มีจริงๆขึ้น โดยความเคารพอย่างยิ่งที่จะตรงต่อธรรมะ มิฉะนั้นแล้วก็ไม่สามารถที่จะมีความเข้าใจถูกต้องในสิ่งที่มีจริง เดี๋ยวนี้ในชีวิตประจำวันได้ ด้วยเหตุนี้การฟังธรรมะไม่ใช่ฟังเรื่องราวมากๆนะคะ แต่ก็ไม่เข้าใจว่าขณะนี้เองค่ะ คิด มีจริงๆ แล้วหายไปไหน ไม่กลับมาอีกเลย เสียงมีจริงๆ เกิดขึ้นปรากฏแล้วหมดไป แล้วไม่กลับมาอีก นี่คือลักษณะของธรรมะตั้งแต่เกิดจนตาย เพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่สิ่งที่จะเป็นของใคร มีใครเป็นเจ้าของนะคะ หรือว่าจะเปลี่ยนแปลงความจริงของธรรมะได้ เพราะฉะนั้นความเป็นผู้เคารพธรรมะก็คือว่าศึกษาจนมีความเข้าใจที่ถูกต้องตรงตามความเป็นจริงของธรรมะ ซึ่งก็ต้องอาศัยการฟังนะคะบ่อยๆ แล้วก็พิจารณาไตร่ตรอง และเข้าใจตัวธรรมะแท้ๆจริงๆ ซึ่งกำลังเกิดขึ้นและก็หมดไปอยู่เรื่อยๆค่ะ
ค่ะ พลตรีนายแพทย์กฤษดาดวงอุไรนะคะท่านประธาน ชมรมพุทธศาสตร์วังพญาไทและก็รองเจ้ากรมแพทย์ทหารบกค่ะเชิญค่ะ
ครับ ผม มีคำถามเรื่องปฏิจจสมุปบาทะนะครับ ถ้าเริ่มตั้งแต่อวิ อวิชชาก่อนที่จะมีอวิชชานั้นคืออาสวะใช่ไหมครับ อาสวะอวิชชา วิญสังขารวิญญาณนามรูป นามรูปแล้วก็ สลายรัตนะผัสสะ เวทนาตัณหาอุปาทานภพชาติชรามรณะนะครับ ผมสงสัยว่า อะไรที่มันเป็นที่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 กล่าวเป็น เป็นเหตุและผลตามมานี้เนี่ยอย่าง อวิชชาเป็นตัวทำให้เกิด สังขาร นะฮะอาสวะทำให้เกิดอวิชชา ผมเข้าใจอย่างนี้ถูกถูกไหมครับ
ค่ะ แสดงว่าสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เกิดนะคะ ต้องมีปัจจัย เพราะฉะนั้นเวลาที่ฟังธรรมะเนี่ยค่ะ แม้แต่ข้อความในพระสูตรก็แสดงว่าจากเสียงที่ได้ยินก็จะศึกษาให้เข้าใจในภาษาของตนของตน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราได้ยินได้ฟังส่วนใหญ่เนี่ยนะคะ ก็มาจากคำภาษาบาลี แต่ว่าคำภาษาบาลีทั้งหมดเนี่ยค่ะ สำหรับผู้ที่ไม่ได้ใช้ภาษาบาลี ก็สามารถที่จะเข้าใจได้ในภาษาของตนของตน เช่นคนไทยนะคะ ได้ยินคำว่าอวิชชา ไม่ใช่ภาษาของ เอ่อที่เราใช้นะคะ ตั้งแต่เกิด แต่ว่าได้ยินคำที่จะต้องเข้าใจความหมายด้วย วิชาคือความรู้ถูกต้องตามความเป็นจริง หรือความเห็นถูก อะคือไม่ อวิชชาง่ายๆก็คือว่าไม่รู้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้นะคะ กำลังไม่รู้ ถ้าจะว่ามาจากไหนนะคะ ก็เดี๋ยวนี้เกิดความไม่รู้ ซึ่งอาศัยการที่เคยสะสมความไม่รู้และความติดข้องมานานมาก โดยที่ไม่รู้เลย เพราะฉะนั้นชีวิตเนี่ยนะคะ เราสามารถที่จะเข้าใจธรรมะที่เกิดมีขึ้นในชีวิต เช่นตั้งแต่เกิดมาจนกระทั่งขณะนี้ค่ะ มีวิชชาหรืออวิชชา วิชชาคือสามารถเห็นถูกต้องตามความเป็นจริงของสิ่งที่กำลังปรากฏ อวิชชาไม่รู้ค่ะ ว่าสิ่งที่กำลังปรากฏเป็นอะไร ทั้งๆที่ไม่รู้นะคะ ก็มีสังขาระ ซึ่งหมายความถึงเจตนา ที่เป็นกุศลและอกุศลในวันหนึ่งวันหนึ่ง เพราะฉะนั้นชีวิตประจำวันนะคะ เป็นอกุศลก็มี เป็นกุศลก็มี ที่เราใช้คำว่ากรรมดีกรรมชั่ว อาศัยเจตนาที่เป็นกุศลบ้าง อกุศลบ้าง ก็มีการกระทำต่างๆ แต่ก็ยังคงไม่รู้สภาพธรรมะตามความเป็นจริง เพราะฉะนั้นเราคงจะ ไม่ย้อนไปถึงชาติก่อนๆก็ได้นะคะ เพราะแม้แต่เพียงชาตินี้ก็เริ่มจากความไม่รู้ตั้งแต่เกิด แต่ชีวิตก็ต้องดำเนินไป จะรู้หรือไม่รู้ก็มีปัจจัยที่จะให้เกิดแล้ว ต้องเป็นไป คือต้องเห็นแล้วก็ต้องคิด ต้องได้ยินแล้วก็ต้องคิด ต้องเห็น ต้องได้ยิน ต้องได้กลิ่น ต้องลิ้มรส ต้องรู้สิ่งที่กระทบสัมผัส แล้วก็คิด แล้วก็เป็นสุขเป็นทุกข์ต่างๆนะคะ แต่ก็ยังไม่รู้ เพราะฉะนั้นการฟังธรรมะเนี่ยค่ะ ฟังตามลำดับ เช่น ขณะนี้ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัย มีจริงๆ โดยไม่มีใครต้องไปทำอะไรเลย ไม่มีใครต้องไปทำเห็น แต่เห็นก็เกิดแล้วนะคะ ไม่มีใครต้องทำให้ได้ยินเลย ได้ยินก็เกิดแล้วตามเหตุตามปัจจัย เพราะฉะนั้นอวิชชาถ้าไม่รู้อย่างนี้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเกิดได้เมื่อมีเหตุปัจจัยที่จะทำให้สิ่งนั้นเกิดขึ้น เป็นอย่างนั้นไม่เป็นอย่างอื่น เริ่มเข้าใจสิ่งที่เกิดแล้วตามความเป็นจริงว่าต้องมีเหตุปัจจัยที่ทำให้เกิดขึ้นเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นไม่เป็นอย่างอื่น แต่แม้กระนั้นนะคะ ก็ยังไม่หมดความไม่รู้ ด้วยเหตุนี้ถ้าเราจะคิดถึงความจริงในวันหนึ่งวันหนึ่งว่าเรามีกุศลและอกุศลซึ่งเป็นสังขาระมาจากอวิชชามาจากความไม่รู้ ก็เป็นความจริงนะคะ เพราะฉะนั้น เมื่อเกิดแล้วสามารถที่จะได้ยินได้ฟังพระธรรม มีโอกาสที่จะเข้าใจพระธรรมตามลำดับ เช่นความไม่รู้เป็นความไม่รู้ กุศลเป็นอกุศล และก็กุศลอกุศลทั้งหลายเนี่ยถึงแม้ว่าจะเกิดขึ้นเป็นไป ก็ยังไม่หมดความไม่รู้ ก็จะค่อยๆเข้าใจนะคะว่าชีวิตเกิดมาเพราะไม่รู้ และถ้ายังคงไม่รู้ความจริงของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏขณะนี้ก็ยังคงไม่รู้ต่อไปอีก เพราะฉะนั้นเมื่อมีเหตุปัจจัยที่จะให้จากโลกนี้ไป และก็มีปัจจัยที่จะทำให้เกิด ก็ต้องมีความไม่รู้อยู่นั่นเอง ด้วยเหตุนี้การฟังธรรมะแต่ละครั้งนะคะ ก็เพื่อเข้าใจสิ่งที่กำลังมีนะคะ เล็กๆน้อยๆทีละนิดทีละหน่อย จนกว่าสามารถที่จะเห็นถูกต้องตามความเป็นจริงของสภาพธรรมะนะคะ ซึ่งมีปัจจัยเกิดขึ้นและก็ดับไป แล้วก็ไม่กลับมาอีกเลย เช่นเมื่อกี้นี้ค่ะ เกิดแล้วดับแล้วไม่กลับมาอีกเป็นอย่างนี้ตลอดทุกขณะ นี่คือเริ่มเข้าใจความจริงนะคะว่าอวิชชาเป็นปัจจัยให้เกิดสิ่งที่ต้องเกิดตามความเป็นจริง จนกว่าความรู้จะค่อยๆละความไม่รู้ไปทีละเล็กทีละน้อยค่ะ สำหรับชื่อก็คือธรรมะทั้งหลายที่เกิดนะคะ ปฏิจจสมุปปาทะ ขอเชิญคุณคำปั่นให้ความหมายภาษาบาลีด้วยค่ะ
ครับกราบท่านอาจารย์และคณะวิทยากรทุกท่านนะครับ สำหรับคำว่าปฏิจจสมุปาทะก็เป็นคำภาษาบาลีนะครับ เวลาที่อ่านเป็นไทยก็อ่านว่าปฏิจจสมุปบาทหรือว่าปฏิจจสมุปบาทนะครับ ซึ่งก็เป็นคำมาจากภาษาบาลีนะครับว่าปฏิจจสมุปปาทะ ซึ่งก็ต้องแยกศัพท์ก่อนนะครับในการที่จะแปลภาษาบาลีเพื่อความเข้าใจในอรรถะของคำนั้นๆนะครับ ก็มาจากคำว่าปฏิจจะนะครับ ซึ่งแปลว่าอาศัยนะครับ แล้วก็สังหมายถึงพร้อมหรือว่าด้วยดี แล้วก็บวกกับอุปปาทะนะครับ แปลว่าเกิดขึ้น เมื่อรวมกันแล้วนะครับ ก็รวมกันเป็นปฏิจจสมุปปาทะ หมายถึงธรรมะที่อาศัยกันและกันเกิดขึ้นนะครับ ถ้าจะว่าไปแล้วนะครับ ปฏิจจสมุปปาทะก็คือสภาพธรรมะที่มีจริงในขณะนี้นะครับ ขณะนี้เป็นปฏิจจสมุปปาทะนะครับ ซึ่งเมื่อสักครู่นี้นะครับ ท่านอาจารย์ได้อธิบายถึงความเป็นจริงของสภาพธรรมะประการหนึ่งนะครับ คืออวิชชา ซึ่งเป็นความไม่รู้ ผู้ที่เกิดมาในสังสารวัฏนะครับ ตราบใดที่ยังไม่ได้เป็นพระอรหันต์ อวิชชาก็ยังมีอยู่นะครับ เมื่อมีอวิชชาจึงเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้กระทำในสิ่งที่เป็นกรรมดีบ้าง กรรมชั่วบ้างนะครับ ซึ่งก็เป็นธรรมะที่อาศัยกันและกันเกิดขึ้น เป็นไปตามเหตุตามปัจจัย ไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาของใครทั้งสิ้นจริงๆนะครับ แสดงให้เห็นถึงความเป็นจริงของสภาพธรรมะที่มีจริงนะครับ เกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัย แม้อวิชชานะครับ เกิดขึ้นก็ต้องมีเหตุมีปัจจัย เพราะว่าเคยสะสมอวิชชา เคยสะสมความไม่รู้มาแล้วอย่างเนิ่นนาน อวิชชาจึงเกิดขึ้นเป็นไปนะครับ และก็จะสะสมสืบต่อมากยิ่งขึ้น ถ้าหากว่าไม่อาศัยการละคลายด้วยการศึกษาพระธรรมอบรมเจริญปัญญาในชีวิตประจำวันนะครับ จนกว่าจะดับอวิชชาได้อย่างหมดสิ้น ไม่มีอวิชชาเกิดขึ้นอีกเลย เมื่อถึงความเป็นพระอรหันต์ครับ เพราะฉะนั้นสำหรับคำว่าปฏิจจสมุปปาทะก็คือธรรมะที่อาศัยกันและกันเกิดขึ้นนั่นเองครับ ท่านอาจารย์ครับ
คำว่าอนัตตา ครอบคลุมธรรมะทั้งหมดหมายความว่าอย่างไร ค่ะ เรียนเชิญท่านอาจารย์ค่ะ
ค่ะ ภาษาบาลีนะคะ ไม่ใช่ภาษาไทย อนัตตาหมายความถึง ไม่ใช่ตัวตน ไม่ใช่สัตว์บุคคล นะคะ มีลักษณะเฉพาะแต่ละลักษณะ การศึกษาธรรมะเนี่ยค่ะ ถ้าเข้าใจในภาษาที่เราใช้อยู่เนี่ยนะคะ ก็สามารถที่จะทำให้ เข้าใจจริงๆ ไม่ไปติดอยู่ที่คำ นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้คงจะเป็นวันแรกสำหรับหลายๆท่าน ที่เริ่มที่จะได้เข้าใจสิ่งที่มีจริง น่าสนใจไหมคะ
ค่ะ
ไม่ใช่สิ่งอื่นค่ะ สิ่งที่กำลังมี กำลังมีจริงๆ เป็นขณะนี้ ใครทำให้เกิดขึ้น ถ้าเราใช้คำว่าอนัตตา แล้วก็ไปอธิบายความหมายของอนัตตานะคะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยค่ะ กำลังเห็นเนี่ย ใครทำให้เกิดขึ้น อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาของใคร แล้วก็เป็นใครหรือเปล่า เพราะว่าเห็นเกิดแล้วดับแล้วไม่กลับมาอีกแล้วหมดไปเลย เพราะฉะนั้นจะเป็นใคร เพราะฉะนั้นแทนที่จะใช้คำแปลของคำว่าอนัตตานะคะ ก็ให้เข้าใจจริงๆในสภาพธรรมะที่มีตามความเป็นจริง ว่าเดี๋ยวนี้มีได้ยินหมดแล้วค่ะ เป็นเราหรือเปล่า เป็นใครหรือเปล่า ถ้าไม่ใช่ก็คืออนัตตา โดยใช้ภาษาที่ไม่ใช่ภาษาไทยนะคะ แต่ว่าถ้าจะเป็นภาษาที่เราใช้ประจำวัน ก็จะทำให้เราเนี่ยเริ่มเข้าใจว่าเรากำลังฟังอะไรเพื่ออะไร มีสิ่งที่มีจริงขณะนี้นะคะ ฟังเพื่อเข้าใจความจริงของสิ่งที่กำลังมีในขณะนี้ เพราะเหตุว่าเราไม่สามารถที่จะเข้าใจความจริงของสิ่งที่กำลังมีในขณะนี้ แน่นอนค่ะ ไม่เคยคิดเลยว่าความจริงของสิ่งที่มีจริงๆขณะนี้เป็นอย่างไร ได้ยินคำว่าพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า สัมมาสัมพุทธะ ผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน ผู้รู้ความจริง นะคะ ตามความเป็นจริงของสิ่งที่มีจริง ผู้รู้ความจริงของสิ่งที่มีจริง แล้วก็สอนให้คนอื่นนะคะ ได้เข้าใจถูก ได้รู้ความจริงของสิ่งที่มีจริงด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเราจะเริ่มศึกษาหรือว่าเข้าใจธรรมะในภาษาไทยนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าสิ่งที่มีจริงเพียงเท่านี้ค่ะ บางคนก็ยังไม่รู้ว่าอะไรมีจริง แม้แต่จะบอกว่าขณะนี้เห็นมีจริงๆ ในขณะที่เห็นมีอย่างอื่นหรือเปล่า กำลังเห็นเนี่ยค่ะ มีได้ยินไหม มีคิดนึกไหม มีกลิ่นไหม ไม่มีเลย เพราะฉะนั้นในขณะที่เห็นซึ่งกำลังมีจริงๆในขณะนี้นะคะ เป็นสิ่งที่พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงบำเพ็ญพระบารมีเพื่อที่จะรู้ความจริง และก็ทรงแสดงพระธรรมคือความจริงให้คนอื่นได้เกิดปัญญามีความเห็นที่ถูกต้องในสิ่งที่มีจริง โดยแม้จะใช้คำว่าอนัตตาก็เป็นการแสดงความจริงของสิ่งที่มีจริงๆในขณะนี้ ว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ยค่ะ ไม่มีใครทำให้เกิดขึ้นมาเป็นบุคคลนี้ได้เลย ไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาว่าจะเลือกเกิดเป็นใคร จะเกิดที่ไหน จะเกิดกับมารดาบิดาชื่ออะไร มีพี่น้องกี่คน ไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาเลย นี่ก็อีกความหมายหนึ่งของคำว่าอนัตตา สิ่งที่มีจริงนะคะ ไม่ใช่ใคร แล้วก็ไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาของใคร และสิ่งที่มีจริงนะคะ ทำไมคนอื่นไม่สามารถจะรู้ได้ แม้พระโพธิสัตว์ ก็ต้องทรงบำเพ็ญพระบารมีนะคะ ถ้าเป็นผู้ที่ยิ่งด้วยปัญญาก็ถึงสี่อสงไขยแสนกัป ไม่ใช่ชาติ ไม่ใช่ปี ไม่ใช่เดือน ไม่ใช่วัน เพื่อที่จะรู้ความจริงของสิ่งที่กำลังมีจริงๆในขณะนี้ แสดงให้เห็นว่าสิ่งที่กำลังมีจริงๆในขณะนี้ค่ะ เป็นสิ่งที่ลึกซึ้งและรู้ยาก เพราะเหตุว่า เพียงปรากฏชั่วคราวแสนสั้นนะคะ แล้วก็หายไปไม่กลับมาอีกเลย แต่ก็มีสภาพธรรมะซึ่งเกิดดับสืบต่อ ตั้งแต่ขณะที่เกิดจนกระทั่งถึงขณะนี้ มากมายนับไม่ถ้วน ล้วนแต่เป็นสภาพธรรมะซึ่งไม่มีใครสามารถที่จะบันดาลได้ แต่มีปัจจัยที่จะเกิดขึ้นเป็นไปตามเหตุตามปัจจัย เพราะฉะนั้นความลึกซึ้งของสิ่งที่มีจริงๆเนี่ยนะคะ ต้องอาศัยการฟัง แล้วก็เห็นประโยชน์ว่าตั้งแต่เกิดจนตายเนี่ย มีจริงๆ คือสิ่งที่กำลังปรากฏให้เห็น เป็นสิ่งที่มีจริงอย่างหนึ่งแน่นอน เห็นก็มีจริงๆ แล้วก็หมดไปแล้ว แล้วก็ไม่ได้รู้ความจริงของทั้งเห็นและสิ่งที่ปรากฏ เพราะว่าที่กล่าวว่ามีชีวิตอยู่นะคะ ตั้งแต่เกิดจนตาย ก็จะไม่พ้นจากเกิดแล้วก็ต้องเห็น ได้ยิน ได้กลิ่น ลิ้มรส รู้สิ่งที่กระทบสัมผัส คิดนึกทั้งวัน ไม่ได้มีอะไรที่ต่างหากพิเศษไปจากนี้เลยนะคะ แต่ก็ไม่รู้ความจริง ไม่รู้ก็คืออวิชชา ถ้าถามว่าอวิชชาอยู่ที่ไหนเมื่อไหร่ ก็คือในขณะที่มีสภาพธรรมะที่มีจริงๆกำลังปรากฏ แล้วไม่เข้าใจความจริงของสภาพธรรมะนั้น เพราะฉะนั้นแต่ละคำเนี่ยค่ะก็จะสอดคล้องกันนะคะ ว่าพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ความจริงที่มีจริงๆ และทรงแสดงความจริงว่าสิ่งที่มีจริงนี้นะคะ ไม่ใช่ของใคร ไม่ใช่ใคร ไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาของใคร เกิดดับจนกว่าจะถึงกาละเวลาที่จากโลกนี้ไป ก็จะมีปัจจัยที่จะทำให้เกิดอีกนะคะ แล้วก็เห็นอีกได้ยินอีก แล้วก็ไม่รู้ต่อไปอีก เพราะฉะนั้นคำถามที่ว่านะคะ ถึงกาละเสื่อม เพราะอะไร นะคะเมื่อไม่รู้ทุกวันทุกวันทุกวัน อะไรจะเจริญ อะไรจะเสื่อม อกุศลใช่ไหมคะ ไม่รู้ รู้กับไม่รู้เนี่ย รู้ต้องดี เพราะว่าเข้าใจถูกเห็นถูก ไม่รู้ต้องไม่ดี เพราะฉะนั้นธรรมะฝ่ายอกุศลทุกวัน มีมาก แล้วจะไม่เสื่อมหรือ เพราะฉะนั้นอะไรเสื่อมก็คือคุณธรรมความดีนะคะ ซึ่งจะต้องเกิดจากความรู้ความเข้าใจถูกในสิ่งที่มีจริงๆ ถ้าไม่มีความเห็นถูก ไม่มีความรู้ถูกแล้วนะคะ จะรู้ได้ยังไงว่า เป็นกุศลหรือเป็นอกุศล ทั้งๆที่สภาพธรรมะเนี่ยเกิดดับนะคะ จะพ้นไปจาก ฝ่ายดีและฝ่ายชั่วไม่ได้เลย แต่เมื่อกำลังสะสมความไม่รู้มากขึ้นมากขึ้นนะคะ ก็ทำให้เสื่อมแน่นอน คือเสื่อมจากคุณธรรม ปัญญาก็ไม่เกิด เพราะฉะนั้นความดีทั้งหลายจะมาจากไหน เพราะฉะนั้นเมื่ออกุศลคือความไม่รู้มีมาก ก็ยิ่งเพิ่มพูนอกุศลนั้นมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นผู้ที่เห็นประโยชน์ของการที่จะเข้าใจถูกต้องในสิ่งที่มีจริงนะคะ ก็ต้องเป็น ที่ละเอียด แล้วก็พิจารณาจนกระทั่งเป็นความเห็นที่ถูกต้องของตนเอง ไม่ใช่เพียงแต่รับฟัง ฟัง ฟังไปเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าไม่ได้เข้าใจคำที่ได้ยิน แต่ว่าเมื่อฟังแล้วค่ะต้องไตร่ตรอง ขณะนี้มีสิ่งที่มีจริงๆ ต้องไปหาที่ไหนหรือเปล่า ควรรู้หรือไม่ควรรู้ และจะรู้ได้อย่างไร เมื่อรู้แล้วมีประโยชน์อะไร เห็นไหมคะ ความไม่รู้ก็ทำให้เกิดอกุศลเพิ่มพูนมากขึ้น มีความติดข้อง มีความขุ่นเคือง มีความมานะ มีความสำคัญตน มีความริษยา เพราะไม่รู้ความจริงของสิ่งซึ่งเพียงเกิดแล้วก็ดับ แล้วก็ไม่ใช่ของใคร แล้วก็ไม่กลับมาอีกด้วย เพราะฉะนั้นเมื่ออกุศลทั้งหลายเนี่ยเจริญมากขึ้นมากขึ้นนะคะ ผลก็คือ ต้องมีผลของอกุศลนั้นๆ เพราะฉะนั้นสัตว์โลกเป็นที่ดู ผลของกรรม คือผลของกุศลกรรมและอกุศลกรรม และยังเป็นที่ดูกรรม คือบาปและบุญด้วย เพราะเหตุว่าทุกวันนี้ค่ะ มีการกระทำนะคะ เพราะเหตุว่าไม่ได้มีแต่จิต ยังมีรูปร่างกายตั้งแต่ศีรษะจรดเท้า ไม่ว่าจะพูด ไม่ว่าจะทำ เป็นไปตามอำนาจของจิต ถ้าจิตดีนะคะ การกระทำทางกาย กายนั้นก็ มือเท้าก็เป็นไปในทางที่เป็นประโยชน์ ในการที่สงเคราะห์ช่วยเหลือคนอื่น ทำสิ่งที่ดีต่างๆ แต่ถ้าเป็นอกุศลจิตนะคะ คิดร้ายเบียดเบียนคนอื่น มือเท้าก็ประทุษร้ายคนอื่น นี่ก็คือทั้งหมดเนี่ยค่ะ ก็เป็นสิ่งซึ่งควรรู้ยิ่ง เพราะเหตุว่าชีวิตวันหนึ่งวันหนึ่งก็จะไม่พ้นจากกรรมและผลของกรรม
เมื่อกล่าวถึงปฏิจจสมุปปาทะแล้วนะครับไม่ได้หมายเพียงแค่คำหรือพยัญชนะซึ่งยากแล้วก็ลึกซึ้งแต่ต้องมีตัวจริงของปฏิจจสมุปปาทะที่พระผู้มีพระภาคได้ทรงแสดงซึ่งไม่พ้นไปจากสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏในขณะนี้เลยนะครับอย่างเช่นอวิชชาคือความไม่รู้ความจริงของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏเพราะฉะนั้นตราบใดก็ตามที่ยังไม่รู้ความจริงนะครับก็เป็นปัจจัยให้มีสภาพธรรมะอื่นๆเกิดขึ้นสืบต่อเป็นไปเป็นสังสารวัฏหนทางเดียวที่จะสามารถละอวิชชาได้เป็นสมุจเฉทก็คือศึกษาพระธรรมจนกว่าจะรู้แจ้งอริยสัจธรรมเป็นพระอริยบุคคลนั่นเองครับและนี่คือเนื้อหาสาระในช่วงแรก พักสักครู่นะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาติดตามชมเนื้อหาในช่วงถัดไปครับ